กำลังเคลื่อนย้ายสิ่งของที่สำคัญนะครับ เป็นบางชิ้นที่ ไฟ ไม่ได้เผาไหม้ อย่างตรงนี้ จุนลบหน่อยก่อนจุน อันนี้เป็นตู้พระไตรปิฎกครับ ตู้พระไตรปิฎกอยู่ ท่ามกลางกองเพลิงเลยตรงนี้นะครับเนี่ย ตู้พระไตรปิฎก ตรงนี้จะอยู่ท่ามกลางกองเพลิงเลยแต่ไม่ถูก ไม่โดนไหม้ครับ ไฟไม่ได้ไหม้ไม่ได้เลียไม่ได้ลามเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ตู้พระไตรปิฎกเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่นะ
ตู้พระไตรปิฎกครับเนี่ย
เดี๋ยวยกออกมันยินไหลลง
เดี๋ยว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 ก็
อยู่
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยว
ปิดไม่ต้องเอาออกจุนจุนไม่ต้องเอาออกเด้อเดี๋ยวจะไม่นั่นเอายกทั้งตู้เลย
เออโอ้แตกแล้วทำไมเถอะ
โอ้แตกเลย
แตกแล้ว นี่ครับเป็นสิ่งอัศจรรย์อีกหนึ่งสิ่งครับที่ไม่ถูกไฟไหม้ เป็นตู้เก็บพระไตรปิฎก ซึ่งด้านในจะเป็นพระไตรปิฎกนะครับเป็นคัมภีร์คำสอนของพระพุทธองค์ แม้แต่เล่มเดียวก็ไม่ไม่โดนครับนี่อยู่ท่ามกลางเพลิง สิ่งที่รอดนะครับทั้งๆทที่อยู่กลาง จุด ที่เพลิงไหม้นะครับทะลุจากด้านบนลงมาด้านล่างแล้วก็มาสุม เพลิงลงมากองสุมรวมกันอยู่ตรงตู้พระไตรปิฎก ตรงนี้จะเป็น จุดที่ตั้งพระประธานสำหรับ กราบไหว้ในช่วง วันพระวันสำคัญนะครับตรงนี้ที่มีพี่น้องมาแล้วก็จะมีตู้พระไตรปิฎกครับเนี่ย ส่วนตู้อื่นๆจะเห็นนะครับถูกสภาพโดนไฟเผา จะเหลืออยู่ตรงนี้กลางกองเพลิงอยู่ตรงนี้จะเป็นตู้พระไตรปิฎก นะครับซึ่งเป็นสิ่งของถือว่าเป็นสิ่งของสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง ของ พระพุทธศาสนาเรานะครับ ตั้งอยู่กลางกองเพลิง นะครับเนี่ย ข้างบนก็ทะลุนะครับไหม้ทะลุลงมาสุม สุมอยู่ ตู้พระไตรปิฎกก็จะอยู่กลางกองเพลิงนะครับเนี่ยอยู่กลางกองเพลิงเลยแล้วก็ไม่โดน ไม่โดนไฟนะครับไฟไม่สามารถที่จะ ลุกลามเลีย รวมถึงพระไตรปิฎกนะครับทั้งหมดทุกเล่ม ยังอยู่ดีปกติ นะครับเป็นสิ่งที่ รอดเหลือจาก เพลิงที่เผาผลาญกุฏิสงฆ์วัดพลจลกนะครับตอนนี้กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่ เอาทรัพย์สินในส่วนที่สำคัญที่เหลือรอดจากไฟ นะครับ เป็นสิ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับที่ นะครับที่เราได้เข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็พบเห็น นะครับ ความอัศจรรย์ของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกก็คือคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ ที่รวบรวม เป็นเล่มต่อเนื่องนะครับ ด้านนี้นะครับ ในส่วนที่ ยังเห็นหลังคาค้างอยู่นี้นะครับ ยังเป็นอันตรายนะครับ ไม้คือไม้รัดคอ นะครับ ก็โดนไฟไหม้อยู่ค้างเสาอยู่ครับ ตอนนี้อันตรายครับเนี่ย อันตรายมากครับ รวมถึงพื้นนะครับ ที่ผมเองแล้วก็ท่านผู้ช่วย สยามยืนอยู่นี้นะครับก้าวผิดไม่ได้เลยนะครับก้าวผิดไม่ได้เลย นะที่เห็นเนี่ย
มันเอ็นเอ็นตะปูปิด
นะครับ อาจจะเหยียบแล้วทะลุลงไปก็เกิดอันตราย
ข้างล่างคืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อข้างบนที่พวกฉันยืนอยู่นี่
นะครับ นะครับ เนี่ย อันนี้ด้านบนในส่วนที่พื้นถูกไฟไหม้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังค้างอยู่นะครับ ยังไม่ทะลุลงด้านล่าง ข้าวของทั้งหมดนะครับ โดนไฟไหม้อย่างที่เห็นนะครับคัมภีร์ หนังสือเทศนะครับ
รถพี่
นี่เป็นเศียรพระนะครับ นี่ขออนุญาตนะครับ เศียรพระเศียรพระนะครับ ก็ถูกไฟไหม้
เนี่ยได้เพื่อนเพื่อนไหมล่ะ
นะครับ เศียรพระถูกไฟไหม้ ด้านหน้านะครับ ละลายส่วนด้านหลังยังเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับเป็นเศียรพระ
แล้วฉันเข้าไปดูในไลน์ฉันไม่ได้ตั้งค่าว่าผมฉันเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์
ตรงนี้ครับพระ พุทธรูปนะครับ ที่สำคัญสำคัญตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ฉัน
หลายองค์นะครับ พระพุทธรูปหลายองค์นะครับ ถูกไฟไหม้นะครับ เหลือเพียงฐาน
ขึ้นมาสำรวจ
ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เหลือเพียงฐาน นะครับ พระพุทธรูปตรงนี้หนึ่งสองสาม สามองค์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่นะครับ ละลาย ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ นี่จะเป็นพระพุทธรูป
ข้างบน
จะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆครับเนี่ยนะครับนี่ขออนุญาตชี้ให้ดูนะครับ แต่จะไม่ขยับ นะครับ จะไม่ยกไม่ขยับขับเคลื่อนนะครับเนี่ยให้ให้ท่านได้เห็นสภาพโดยรวม เป็นวัตถุโบราณครับอยู่ในจุดตรงนี้ ซึ่งพี่น้อง นะครับ อาจจะไม่เคยขึ้นมาเห็นด้านบนกุฏิสงฆ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ ที่วางของเอ่อวัตถุโบราณ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแล้วก็ ของสำคัญสำคัญ นะครับ ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวขอก้าว นะครับ อันตราย พื้นจะทะลุลง ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนะครับ ซึ่งเป็นชั้นบน ที่ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านพระครูที่ท่านพระครูท่านอยู่ท่านจะอยู่ด้านล่างนะครับ พระครูท่านจะอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนนี้จะเป็นที่เก็บ สิ่งของเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมี ด้านข้างฝานะครับ ด้านข้างฝาที่เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ลูกตั้งลูกนอนนะครับ ไม้ลูกตั้งลูกนอนเหล่านี้เนี่ย นะครับ จะมีพระพุทธรูปที่วางนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่า พระพุทธรูปไม้โบราณนะครับ ที่ผมเคยเห็น จะวางอยู่บนลูกไม้ลูกลูกนอนนะครับ บริเวณเนี้ย หลายหลายองค์เลยทีเดียวนะครับ รอบรอบในห้องนี้เลยนะครับ พระเก่าแก่ ก็ปรากฏว่า ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ท่านไม่อยู่แล้ว นะครับนู้นนะครับเห็นเห็น เห็นหล่นลงไป ตรงนู้นนะครับนู่น ไหม้โดนไหม้หมดเลยนะครับ พระพุทธรูปเก่าแก่ ขออนุญาตนะครับ เดินเข้าไปอันตรายด้วยครับ ด้านบนศีรษะผม นะครับ อาจจะโดนลมพัดแล้วก็ร่วงโครมลงมานะครับ แต่อยากให้ พี่น้องได้เห็นนะครับ ในในช่วงก่อนที่จะมีการ เข้ามาเก็บนะครับ นะครับให้เห็น อันนี้จะเป็นสายไฟที่เก็บเอาไว้เนี่ยนะครับ เยอะแยะเลยตรงนี้ และตรงนี้ นะครับ ตรงพื้นตรงนี้นะที่มีพัดลมวางอยู่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเตียงเก่าแก่ครับ เตียงเก่าแก่ นะครับ เป็นเตียงเก่าแก่ แล้วก็ในเตียงนะครับ จะมีลิ้นชัก จะมีของมีค่าอยู่ในลิ้นชักเนี่ยเป็นเป็นวัตถุ เป็นพระพุทธรูปเช่นเดียวกันนะขออนุญาตตัดคลิปแค่นี้ก่อน